ต้นเรื่องแรกต้องดูเหตุสะเทือนขวัญนะครับกับเด็กอายุ 14 ที่ก่อเหตุยิงที่ห้างสยามพารากอนเมื่อวานนี้ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายบาดเจ็บ 5 คน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่ที่มันสะท้อนออกมา เห็นปัญหาต่างๆในหลายมิติในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแจ้งเตือนที่อาจจะไม่เพียงพอไหมเรื่องของปืนเถื่อนที่หาได้ง่ายจนเกินไป เอามาใช้เป็นอาวุธในการก่อเหตุ เรื่องของการท่องเที่ยวที่คนจีนที่เสียชีวิตเข้ามาโดยวีซ่าฟรีเรื่องของการปล่อยปละละเลยลูกที่ทำให้ลูกนั้น ป่วยทางจิตแต่ปล่อยให้ไปซ้อมปืนมีอาวุธปืนเถื่อนอยู่ในมือได้และแน่นอนเรื่องทางคดีนะครับกับการเอาผิดเพราะว่าเด็กอายุแค่ 14 ปีเท่านั้น วันนี้ตำรวจแจ้ง 5 ข้อหาหนักครับไปฟังเสียงตำรวจที่เข้าไประงับเหตุกันก่อนครับ
เหมือนกับเขากลัวผมอะว่าผมจะเอาจริงนะ อะไรประมาณนี้ เหมือนว่ารู้ว่าถ้าเกิดดื้อผมก็โดนแน่อะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าเขาก็เลยทำตามผมสั่งทุกอย่าง ซึ่งเขาจะอยู่ด้านในสุดห้องติดผนัง ซึ่งห่างจากจุดที่ผมยืนหน้ากระจกนอก แต่ผมพูดผ่านรูกระจกที่มันทะลุกระสุนปืนแตกเนี่ย บอกว่า ให้ยกมือขึ้น นะครับ ตามยุทธวิธี แล้วกลับหลังหันไปหาผนังฝาผนัง แล้วเดินถอยหลังมา ถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆช้าๆ เสร็จแล้วมาถึงกลางห้องผมก็สั่งให้เขาคุกเข่าลง ดังคลิปที่พูดออกไป
นี่คือร้อยตำรวจเอกธัญอมรหนูนาถนะครับรองสารวัตรปราบปรามสน.ปทุมวันที่เปิดใจให้กับทีมข่าว MONO29 ฟังถึงวินาทีที่เข้าไประงับเหตุเด็กวัย 14 ยิงคนในศูนย์การค้าสยามพารากอนว่าตอนนั้นผู้ก่อเหตุเหมือนวัดใจด้วยนะครับ ตนก็เลยแสดงอาวุธให้เห็นว่าตำรวจมีอาวุธเหนือกว่าเป็นจิตวิทยาให้ผู้ก่อเหตุรู้ว่าถึงสู้ไปก็สู้ไม่ได้สุดท้ายผู้ก่อเหตุถึงยอมวางอาวุธและมอบตัว ขณะที่เข้าไปจับกุมก็แจ้งรายละเอียดครับว่าการกระทำความผิดจะถูกแจ้งข้อหาอะไรซึ่งขณะนั้นผู้ก่อเหตุมีท่าทีนิ่งไม่ตอบโต้ รองสารวัตรก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจนะครับที่ทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จ ทั้งนี้ร้อยตำรวจเอกธัญอมรยังฝากถึงประชาชนว่าหากเจอสถานการณ์แบบนี้ให้ยึดหลักนี้ครับคือหนีซ่อนและสู้ อย่างแรกเลยคือหนีออกจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุดทิ้งสัมภาระทรัพย์สินเอาชีวิตก่อนนะครับถ้าเกิดหนีไม่พ้นจริงๆก็ต้องซ่อนหาที่ซ่อนที่มีประตูปิดมิดชิดแข็งแรงปิดประตูแล้วไม่พอหาโต๊ะหาตู้หาของมาขวางประตูอีกชั้นหนึ่งด้วยรวมถึงหาทางหนีทีไล่ และอย่างที่3คือถ้าเกิดหนีก็แล้วซ่อนก็แล้วยังไม่ไหวผู้ก่อเหตุยังมาอีกก็ต้องสู้ครับหาอาวุธป้องกันตัวและหากเผชิญหน้าสู้กับคนร้ายจริงๆสำหรับผู้หญิงหรือเด็กก็มีวิธีว่าให้ลองเจรจากับคนร้ายก่อนเผื่อว่าคนร้ายจะเห็นใจถ่วงเวลาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 เผยว่าขณะนี้ได้ดำเนินคดีกับเยาวชนวัย 14 ปี โดยมีการแจ้งทั้งหมด 5 ข้อหา คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พยายามฆ่า มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนอาวุธปืนผู้ก่อเหตุอ้างว่าซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต เป็นปืนดัดแปลงมาจากปืน blank gun ส่วนข้อหาอื่นๆ อยู่ระหว่างหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม และสอบสวนด้วยว่าผู้ปกครองจะเข้าข่ายมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยหรือไม่ ขณะนี้ควบคุมตัวเด็กส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อไต่สวนก่อนที่จะมีการฝากขัง ขณะเดียวกันได้ไปพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ คือเจ้าตัวในอ้างบอกว่า รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป แต่บางช่วงควบคุมตัวเองไม่ได้ ระหว่างสอบสวนมีอาการหูแว่ว และเด็กยังไม่อยู่ในสภาวะที่พร้อมให้การด้วย
เบื้องต้นเหมือนกับว่าทราบ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็จะหลุดอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็คือดูแล้วไม่ใช่คนปกติฮะ
คิดว่าแรงจูงใจ
ไม่ทราบครับ
เห็นว่ามีประวัติการรักษาแต่ว่าขาดยาไปก็คือขาดไปในช่วงไหนเมื่อไหร่ยังไง
ก็อยู่ระหว่างการไปรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเรื่องประวัติการรักษานี้เป็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล
ด้านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์ตำรวจหลักฐานตำรวจนะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุตั้งแต่เมื่อวานครับเก็บปลอกแล้วก็หัวกระสุนปืนไว้เปรียบเทียบรวมถึงหาสารพันธุกรรมหรือว่า DNA ของผู้ก่อเหตุตั้งแต่จุดที่ 1 ที่ผู้ก่อเหตุไปใช้ห้องน้ำบริเวณชั้น M ของศูนย์การค้า แล้ววันนี้ก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อนำหลักฐานทั้งหมดไปตรวจพิสูจน์นำข้อมูลประกอบในสำนวนการสอบสวนครับ